สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ วันนี้วันที่ 14 มกราคม 2565 นะครับ เรามีรถเข้ามาใหม่ 2 คันนะครับ คันนี้เป็นคันแรกที่เราจะรีวิวให้ชมนะครับ คลิปนี้เป็นการรีวิวรถแบบละเอียด คันที่เห็นข้างหน้าอยู่นี้เป็น Yamaha Dragstar 400 ตัว Custom นะครับ เอกสาร Invoice สรรพสามิตแท้นะครับ รายละเอียดมีอะไรบ้าง ไปชมรถกันครับ ก็ พาชมรถ กันเหมือนเช่นเคยนะครับ คันนี้เป็น Yamaha Dragstar 400 ตัว Custom นะครับ ก็มีแต่งมาประมาณหนึ่งนะ แฮนด์โหน นะครับ ดูรายละเอียดรอบคันไปก่อนนะครับ ส่วนตัวผมว่ามันก็สวยอยู่นะครับรถก็จะแบบ คันนี้ใส่ท้ายแต่งนะครับ เป็นงานจากที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวในตัวครับ มันก็จะดูแบบเป็นท้ายที่แบบแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ผมขัดใจไฟเลี้ยวหลังนิดนึงนะครับ มาดู มันยาวไปหน่อย แต่ว่า มันก็ดีนะ มันเห็นชัด นะครับ แต่ว่าเล็กๆก็ได้มั้ง แต่ว่าแล้วแต่ชอบนะครับ คือข้างหน้าดันไปใส่ไฟเลี้ยวแต่ง ข้างหลังใส่ไฟเลี้ยวใหญ่ งงเหมือนกันครับ ท่อเนี่ย จะบอกไว้ก่อนว่าเจ้าของเก่าเป็นร้านทำท่อเองนะครับ เป็นร้านทำท่อเสีย ท่อเนี่ยเขาทำขึ้นมาเองนะครับ เอ้ยเขาเอาท่อเดิมไปผ่า แล้วก็ทำ สูตรของเขาขึ้นมาเอง เสียงก็เพราะอยู่นะครับ เป็นเจ้าของร้านท่อไอเสียเลยนะครับ มาดูรายละเอียดมีอะไรบ้างนะครับ คันนี้ Yamaha Dragstar 400 Custom นะครับ สภาพรถก็เริ่มเลยนะครับ ล้อหน้าสวยนะครับ โครเมียมสวยครับ จานดิสก็ยังดูใหม่อยู่นะ ปั๊มเปิมอะไรก็ยังดูใหม่อยู่ นะครับ ยาง โอเคนะครับ หน้าหลัง นะครับ IRC ลายไฟ ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ใช้ไปยาวๆก่อน ครับ ยางตัดทิ้งนะครับ ใช้ได้นานๆ ซีลโช้คหน้าไม่มีรั่วนะครับ ผมซื้อรถมาทุกคันรั่วหมด รั่วสัก 80% นะครับ แต่ถ้าที่ CTW เราไม่เคยขายซีลโช้ครั่วครับ ข้างหน้ามีโหลดมาหน่อยนะ ประมาณ 1 นิ้วนะครับ สังเกตโช้ค แฮนด์เนี่ย ด้วยความที่เจ้าของเก่าเป็นร้านท่อเสียเขาสร้างขึ้นมาเองนะครับ เป็นแฮนด์ที่เขาสร้างขึ้นมา เป็นงานสร้างแล้วก็ powder coat มาเองกับมือนะครับ สูงไม่มากครับกำลังดีนะครับกำลังขี่ ครับ ต่อมาก็ โครเมียมนะครับ โครเมียมก็สวย นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวฝากรอง เครื่องนะครับ รวมไปถึงตัวท่อไอเสีย ฝาข้างนะครับ แล้วก็คิ้ว โดยรวมก็สภาพดีครับ เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ฝั่งท่อนะ เดี๋ยวดูอีกฝั่ง รวมไปถึงตัวเรือนไมล์ด้วยนะครับ มันจะมีตำหนิตรงฝั่งซ้ายแล้วกันนะครับ ที่มีแบบว่ารอยลอก นิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ ครับ แต่โดยรวมก็ยังดูดีครับ คิ้วเคิร์ฟอะไรก็ยังดูสวยงาม นะครับ ถัดมาก็ เรามาดูชุดสีกันดีกว่า ชุดสีโดยรวมก็ประมาณสัก 80% แล้วกันนะครับ ก็โดยรวมก็ยังสภาพโอเค ตำหนิตามการใช้งานนิดหน่อย นะครับ บางคนหลังเป็นบางคนแต่งนะครับ มันเลยดูแบบสั้น แต่ว่ามันดูใหญ่กว่าเดิมนะครับ พร้อมไฟเลี้ยว LED นะครับ อันนี้เป็นของมาที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ เบาะเป็นหุ้มทูโทนนะครับ ดำน้ำตาล ชุดสี ไมล์ 32,000 นะครับ เพลาอะไรก็สะอาดนะครับ ดูแห้งๆ สิ่งที่ CTW Service ให้นะครับ คันนี้ตอนได้มาอันดับแรกหนึ่งซีลเกียร์รั่วนะครับ ซีลตรงซีลตรงเกียร์รั่วน้ำมันหยดนะครับ สิ่งที่ท่านได้เลยก็คือเราต้องทำการเปลี่ยนซีลเกียร์ พอเปลี่ยนซีลเกียร์เนี่ยมันก็ต้องรื้อน้ำมันเครื่องออกทั้งหมดนะครับ คันนี้ใครที่ได้ไปก็คือได้ของเหลวใหม่ทั้งหมดนะครับกรองใหม่นะครับกรองน้ำมันเครื่องใหม่ซีลใหม่ซีลเกียร์เปลี่ยนแล้วนะครับ ไม่มีหยดเยิ้มตอนนี้แห้งสนิทแล้วนะครับ ตอนได้มาตอนที่เราไปซื้อรถเจ้าของเก่าปล่อยซีลเกียร์รั่วนะครับ เราทำการแก้ไขให้เรียบร้อยก็คือเปลี่ยนซีลเกียร์แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองให้ด้วยนะครับ ก็ท่านจะได้รถของเหลวไปใช้ ฟรีๆนะครับ ใช้กันยาวๆ แล้วก็ โอเค ความคุ้มค่าอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวก่อนที่ไปฟังเสียงเครื่องนะ คันนี้ เจ้าของรถ คนที่ผมซื้อมานะครับ โดนจับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ คันนี้ เมื่อปีที่แล้วเป็นรถอินวอยนะครับ รถเถื่อน พูดกันง่ายๆ เป็นรถที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นแล้ว ไม่ได้เสียภาษีสรรพสามิตนะครับ แล้วก็เขาลงขายเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็โดนล่อซื้อนะครับ โดนจับ คันนี้เสียสรรพสามิตเมื่อปีที่แล้วนะครับ ปี 2564 ด้วยจำนวนเงิน หลายหมื่นเท่าราคารถดีกว่านะครับ ก็ คันนี้ ค่าสรรพสามิตก็เกือบเท่าราคารถแล้วนะครับใครได้รถคันนี้ไปก็คือสรรพสามิตเพิ่งเสียสดๆร้อนๆเลยเมื่อปี 64 ปีที่แล้วนะครับด้วยเรทปัจจุบันแล้วคือแพงกว่าสรรพสามิตที่เสียปีเก่าๆแล้วแหละ ก็คันนี้ ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนจับอีกนะครับถ้าโดนจับอีกยื่นเลยครับว่าเฮ้ยคันนี้โดนจับมาแล้วแล้วก็เสียสรรพสามิตเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อปีที่แล้วเป็นจำนวนเงินก็ประมาณ ครึ่งแสนนะครับครึ่งแสนนิดๆนะครับ ค่าสรรพสามิตนะ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับสรรพสามิตแท้เอกสารตัวจริงใบปรับสีชมพูครบนะครับโอเคทีนี้เรามาฟังเสียงเครื่องกัน นะครับ Dragstar ผมจะบอกทุกครั้งนะครับเวลาสตาร์ทเครื่องนะครับให้กระดกตูด แล้วบิดนะครับ ถ้าเราบิดอย่างเงี้ยไม่ไปนะครับเป็นปกติของมันเลยคือต้องกระดกตูดขึ้นนิดนึงแล้วก็หมุนนะครับมันจะติด โอเคฟังเสียงเครื่องครับ ท่อนะครับไม่ดังมากนะครับท่อเงียบเลยแหละ ไฟเบรกครับ LED นะครับ มีไฟผ่าหมากด้วยนะครับ เครื่องเดินนิ่งสนิทนะครับไม่มีสะดุดเลย เดี๋ยวลองเบิ้ลดูครับ สตาร์ทง่ายนะครับ นะครับ เสียงท่อ ไม่ดังมากนะครับ ไม่เหมาะสำหรับคนชอบดังๆนะมันดูออกนุ่มๆนะครับด้วยความที่เจ้าของเขาเป็น ร้านท่อเสียนะครับเขาก็เลยทำเสียงที่เขาอยากได้ขึ้นมาผมว่ามันเพราะนะส่วนตัวผมว่ามันเป็นเสียงที่กำลังดีเลยครับนุ่มๆแล้วก็ไม่ดังมากดังกว่าท่อเดิมหน่อยแต่ดังแบบดูดีไม่ได้น่าเกลียดนะครับ ก็สรุปนะครับคันนี้ Yamaha Dragstar 400 Custom นะครับ Invoice สรรพสามิตนะครับคันนี้เพิ่งเสียสรรพสามิตเมื่อปีที่แล้วนะครับด้วยค่าสรรพสามิตค่าปรับเนี่ย ประมาณครึ่งแสนแล้วนะครับครึ่งเลยครึ่งแสนด้วยแล้วกันนะครับ ก็คือใครได้คันนี้ไปผมว่า คุ้มนะครับ ค่าสรรพสามิตสมมติค่าสรรพสามิตรวมค่ารถผมก็เป็นแสนแล้วแหละ นะครับคันนี้เสียมาเรียบร้อยปีที่แล้วโดนจับเจ้าของเก่าโดนจับเองกับมือนะครับแล้วก็ท่านได้ของเหลวใหม่นะครับซีลเกียร์เพิ่งเปลี่ยนนะครับน้ำมันเครื่องเพิ่งถ่ายกรองน้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยน นะครับยางเยิงโอเคตำหนิมีแค่แข้งฝั่งนู้นนะครับที่มีรอยถลอกนิดๆหน่อยๆนะครับคันนี้ CTW Rider ขายที่ 63,000 บาทนะครับ 63,000 บาท พอๆค่าเสียสรรพสามิตนะครับ ท่านได้สรรพสามิต แท้เพิ่งเสียปีที่แล้วด้วยนะครับ 63,000 บาท อยู่ไม่ไกลจากร้านเกิน 200 กิโลเมตร ส่งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ คันนี้ คุ้มผมว่าคุ้ม คันนี้ผมซื้อมาเพราะหนึ่งผมเห็นเจ้าของก็โดนจับไปแหละ ผมว่าเฮ้ยมันก็ สบายใจอะคือแบบเพิ่งเสียเมื่อปีที่แล้วด้วยเสียเรทแพงด้วยนะครับ ก็คันนี้ 63,000 บาทนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามได้ครับ CTW Rider เรามีรถเข้ามาตลอด ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ